ครับก็เมื่อวานนะครับผมมี AAI ครับผมกระโดด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยประมาณก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นแรงเก็งกำไรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาบาทอ่อนด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการมองว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วซึ่งจริงเรานำเสนอมาโดยตลอดนะครับว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปในเดือนที่สี่แล้วนะครับแต่ว่าในมุมมองของ
อืม อืม ครับ
analyst เรานะครับผมพี่นุชนะครับผมก็มองว่าคือที่มัน
อืม
rebound เนี่ยอาจจะเป็นเป็นการเด้งสั้นๆเฉยๆนะครับในเชิงแนวโน้มของผลประกอบการเนี่ยคิดว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าทาง เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวแล้วสินค้าของ
อืม ครับ
AAI จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารสัตว์แบบพรีเมียม
ใช่
นะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินเฟ้อเนี่ยอำนาจการซื้อลดลงเนี่ยเขาก็อาจจะกลับไปซื้อสินค้าที่เป็นอาหารสัตว์ที่เป็นอาหารแห้งใช่ไหมธรรมดาอะไรพวกนี้เพราะว่าเวทเวทไอ้พวก
ธรรมดามากขึ้นใช่
wet pet food เนี่ยที่เป็นอาหารเปียกสัตว์เนี่ยมันถือว่าก็พรีเมียมพอสมควรนะครับอันนี้ก็คำแนะนำตอนนี้เป็นไงครับพี่มนต์
อืม ใช่ครับ ก็จริงๆเราแนะนำถืออยู่มาสักพักแล้วนะครับเมื่อก่อนเราแนะนำขายนะครับแต่ว่าช่วงที่มันตกลงไปใกล้ๆสามบาทเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่ไบร์ทบอกก็คือมันเริ่ม bottom out ไปแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเริ่มฟื้นตัวได้ระดับหนึ่งแล้วก็เลยปรับขึ้นมาเป็นถือแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ยังเป็นความกังวลอยู่แล้วก็เรื่องของลูกค้าที่ก่อนหน้านี้เขาจะมีปัญหาด้วยว่าลูกค้าแบบเอาไปแล้วขายไม่ได้ก็มีสต็อกค้างค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เหมือนตรงนี้เริ่มเคลียร์ละก็ครึ่งปีหลังก็ดูว่าน่าจะน่าจะเริ่มโอเคขึ้นแต่ก็ต้องต้องยอมรับว่าถ้าเทียบ year on year เนี่ยกำไรเขายังถือว่าลดลงค่อนข้างเยอะเลย
อืมครับ
นะครับก็ก็ทำให้เรายังแนะนำแค่ถือนะครับ
ครับ
เป้าหมายพื้นฐานเนี่ยจะอยู่แค่ สามจุดสองสี่ นั้นราคาที่มันเด้งขึ้นมาในช่วงนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เกินเป้าหมายไปนิดนึงละถ้าสมมติว่าจะให้มันได้ระดับที่ปิดเมื่อวานอย่าง สามจุดแปด เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นลักษณะที่ว่ามันมี อะไรที่เข้ามาให้เห็นชัดเจนเรื่องของการฟื้นตัวตอนนี้ก็เรียกว่าดีขึ้นแต่ยังไม่ถึงขนาดแบบกลับไปที่เดิมนะครับก็
อืม ครับแล้วก็เสริมอีกมุมหนึ่งที่ตลาดมี trading ถ้าเกิดบอกว่าเล่นเก็งกำไรเรื่องค่าเงินบาทอ่อนเนี่ย คือจริงๆเข้าใจว่าทางบริษัทนะครับผมที่
อ่า
นักวิเคราะห์เราใส่ในประมาณการก็คือคิดว่าทางบริษัทเนี่ยจริงๆ hedging ค่าเงินไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้บาทอ่อนหรือแข็งเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์
อืม มากนักใช่
สักเท่าไหร่ นะครับ
ก็ก็อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะขึ้นมาถ้าสมมติมีอยู่อันนี้ก็เป็นลักษณะ trading นะครับก็อาจจะต้องทำกำไรออกมาครับเพราะพื้นฐานก็คือ
ครับ
สามจุดสองสี่ บาท
ครับก็อีกตัวหนึ่งครับเอราวัณนะครับผมมีลงทุนโรงแรมนะครับในญี่ปุ่นทั้งหมดสี่แห่งนะครับโดยจะเป็นซื้อเนี่ยสามแห่งแล้วก็จะเป็นเช่าระยะยาวสามสิบปีอีกหนึ่งแห่งนะครับรวมเงินลงทุนเนี่ยงบก็
อือหือ อืม
หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านนะครับห้องทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสามห้องนะครับก็ถ้าไปดูเนี่ยก็จะมีย่าน อิดาบาชินะครับผมที่กรุงโตเกียวนะครับมี
อืม
โครงการที่สามเนี่ยอยู่อุเอโนะนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เลยนะครับแล้วก็ไม่เคยยังไม่เคยไปญี่ปุ่นนะครับพี่พี่มนต์เคยไปไหมฮะแถวนั้น
อืม เคยไปแล้วครับ
อ๋อครับแล้วก็
ต้องไปนะครับ
ครับแล้วก็จะมีเป็นเช่าโรงแรมสามสิบปีนะครับตัว Hop Inn Raku คาบายาชิไคซาอาจจะเรียกผิดนะครับผมก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกไหมครับพี่มนต์
อืม เป็นปัจจัยบวกเพราะว่าจริงๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นแผนของเขาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ก็ออกมาชัดเจนขึ้นแล้วก็เขาพยายามที่จะขยาย Hop Inn เนี่ยไปมากขึ้นเพราะว่า Hop Inn หลักๆหลังๆก็จะเป็นตัวที่เขาเริ่มเป็นหัวหอกที่เอาไปทำตลาดมากขึ้นนะครับก็เข้าใจว่าสี่โรงแรมเนี่ยก็น่าจะเป็นชื่อ
อืม
Hop Inn เลยแหละก็ภาพรวมนะเนี่ยเอราวัณเนี่ยยังเป็น เป็นเรียกว่าเป็นเป็นตัวโรงแรมที่เราชอบที่สุดในกลุ่มนะครับก็การเติบโตเขายังค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เหมือนฟื้นตัวเร็วกว่าคนอื่นนะครับ
อืมอืม ครับราคา
ก็แนะนำซื้อนะครับเป้าหมายที่
อืม
ห้าจุดเก้า บาท
ครับพี่มนต์เอ่อ Hop Inn เนี่ยมันไม่ใช่ Luxury ใช่ไหมจะเป็น tier ประมาณสัก
ไม่ใช่ครับ เป็นเป็นเป็นสองสามดาวแค่นั้นเองเพราะว่าจะเป็นหลักๆที่เหมือนกับว่ากึ่งกึ่งพูดยังไงดีเหมือนกับเป็นแค่ไว้นอนจริงๆอะอพาร์ตเมนต์อะไรประมาณนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มี
ไล่ลงมา สองสามดาว อืม
full service เพราะถ้าเป็นในไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเน้นแบบพวกเซลล์หรือพวกอะไรที่ก็ต้องวิ่งต่างจังหวัดเยอะๆ
อืม ครับ
ก็พักแบบคืนสองคืนแป๊บๆแล้วออกเช้าอะไรที่ไม่ได้กลับมานอนแล้วไม่ได้ใช้
อืม
facility โรงแรมอะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนั้นแล้วก็ราคาไม่แพง
อืม
นะครับถ้าอย่างเมืองไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบคืนละไม่ถึงพันโดยคร่าวๆว่าเน้นต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันก็อันนี้ก็ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ทำทำให้เขาเนี่ยกลับมาค่อนข้างเร็วค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
ครับ
SJWD เมื่อวานก็บวกเข้ามาประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยนะครับก็หลักๆก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับในตัวพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนตัวนี้เราก็แนะนำซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็มองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันดีกว่าครึ่งปีแรกอันนี้ก็เป็นอะไรที่ได้ได้บอกกันมาเสมออยู่แล้วนะครับแล้วเชื่อว่ามันจะมีเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ ก็อาจจะมีพูดกันบ้างแต่ว่าทางบริษัทก็บอกว่า
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยมันคงไม่เร็วนะครับอย่างเร็วก็อาจจะเป็นสิ้นปีไม่ก็ปีหน้าไปเลยก็อันนี้อาจจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็อาจจะเริ่มหาหุ้นที่ เรียกว่าเออครึ่งปีหลังมันดีกว่าครึ่งปีแรกอะไรแบบนี้ก็เป็น
อืม
trading ไปแต่ไงตัวนี้เราก็ยังเป็นตัวที่ชอบในกลุ่มโลจิสติกนะครับ
ครับ
target ก็ ยี่สิบจุดเจ็ด แนะนำซื้ออยู่
ครับราคาก็ต่ำมากเลยครับพี่มนต์ถ้าดูกราฟย้อนหลังยาวๆ
ใช่ครับ ใช่
เนี่ย ครับแล้วก็พูดถึงค่าเงินบาทอ่อนนะครับผมค่าเงินกีบนะครับของประเทศลาวเนี่ยก็อ่อนมากเหมือนกันนะครับ
อือฮึ อืม
ทีนี้ก็มีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะกระทบหุ้นไทยไหมนะเพราะว่ากีบเนี่ยอ่อนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเราก็มีทำ
อือฮึ
sensitivity นะครับจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าทิสโก้เนี่ยติดต่อ ไอ ซี ได้นะครับถ้าอยากจะใช้ในส่วนของข้อมูลเหล่านี้นะครับผมเราก็มีให้ดูแลให้นะครับเปิดบัญชีเดี๋ยวนี้ก็ง่ายนะครับพี่มนต์เป็นเปิด
อืม
e-open ออนไลน์เลยนะครับ
ครับ อืม
อ่ะก็ตัวที่ได้รับผลกระทบกับ revenue นะครับผมก็จะมีตัวอย่าง Susco นะครับผมสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับกับรายได้ที่ไทยคมก็จะมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในประมาณการมี
อืม
บี เอช ซี เค พี นะครับแต่ว่า อย่างที่เห็นเนี่ยสัดส่วนไม่ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่มนต์
ใช่ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็เรียกว่าผลกระทบกับไทยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพียงแต่ว่าก็เริ่มเมื่อมีพวก
อือฮึ
หลายที่ก็เริ่มกังวลว่าเศรษฐกิจลาวจะเป็นยังไงต่อเพราะดูเหมือน
อืม
มันดิ่งลงค่อนข้างเร็วเลยในขณะที่คนอื่นเริ่มฟื้นตัวอันนี้ก็ต้องจับตาดูกันนะครับ
ครับ ครับแต่นี้เราไปเที่ยวนี่ก็จะถูกลงใช่ไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับจริง
แต่พี่มนต์เคยไปประเทศลาวไหมฮะ
เคยเคยข้ามไปทีหนึ่ง
แล้วเขาเขารับคืออันเนี้ยอ่านพันทิปมาไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าเขาไม่รับเงินสกุลกีบเท่าไหร่ฮะเขาจะ prefer อยากจะรับเป็นเงินไทยบาทอันนี้จริงไหมฮะ
ออกไปถึงก็ใช้จ่ายบาทใช้บาทเอา ไม่ได้แลกไปเขาก็แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่รับแบบไม่รับจริงจังแค่ไหนแต่ว่าอย่างไปตลาดไปอะไรก็ใช้เงินบาทได้
อ๋อ อืม
ก็ก็เรียกว่าตอนนี้ก็ยิ่งถูกมากเลยเพราะเมื่อก่อนตอนที่ไปน่าจะประมาณ
ครับ
สองถึงสามร้อย กีบ ตอนนี้มันห้าร้อยเกือบหกร้อยแล้ว
อืม โอ้อ่อนมากเลย
ก็อ่อนมาเกือบเท่าหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ถ้าใครไปเที่ยวลาวอยู่ใกล้ๆก็อาจจะลองไปไปดูดูได้นะครับว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะเที่ยวแล้วถูกลงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผลกระทบกับหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเอามาเอามาฝากกันละกันนะครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็คุณเศรษฐานะครับที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าไป
อืม
หารือกับทางสายการบินนะครับแปดสายการบินเนี่ยก็มีถกในประเด็นของว่าอาจจะมีนโยบายสนับสนุนด้วยนะครับอย่างเช่นการ
อืม อืม
ฟรีวีซ่าจีนกับอินเดียเลยนะครับอาจจะมีการขยายเที่ยวบินนะครับเพื่อที่จะรองรับ
อืม
high season ที่กำลังจะเข้ามาถึงในช่วงไตรมาสสี่นะครับก็ราคาหุ้น
อืม ครับ
เอ เอ วี นะครับผมก็ปิดบวกขึ้นมาสิบสตางค์อยู่ที่ สองจุดแปดหก
อืม
ขึ้นมาตรงนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ upside ตรงนี้ก็มี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก target price นะครับคาดกำไรปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งปีเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
อืม
พลิกจากขาดทุนปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย แปดพันสองร้อยสิบสี่ล้านบาทนะครับ
ครับ
เอ เอ วี คำแนะนำเป็นไงครับพี่มนต์
ก็เราแนะนำซื้อนะครับต้องต้องยอมรับว่าพอมันสถานการณ์โควิดมันจบเนี่ยกลับมาเนี่ยสายการบินเริ่มกลับมาค่อนข้างโอเคละก็เร็วพลิกมาเป็นกำไรได้ทุกตัวละนะครับอันนี้ก็แล้ว เอ เอ วี เนี่ยจริงๆก็ยังมี upside อยู่นะครับเพราะว่าโดยภาพเนี่ยเขามันมีจีนด้วยซึ่งจีนเนี่ยยังกลับมาได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยถ้าถ้าสมมติว่าครึ่งปีหลังนี้จีนกลับมาได้ดีขึ้นหรือปีหน้าเนี่ยก็เชื่อว่า
ครับ
เอ เอ วี น่าจะได้อานิสงส์ค่อนข้างดีเลยนะครับ
ครับถ้านโยบายฟรีวีซ่าจีนมาก็น่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับก็กลุ่มโรงแรมเราเอ่อกลุ่มท่องเที่ยวก็ยังชอบอยู่ใช่ไหมพี่มนต์ช่วงนี้
ช่วยได้อีกใช่ อืมใช่ครับก็ปีนี้ท่องท่องเที่ยวเป็นพระเอกของ จีดีพีเราอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าทั้งสายการบินทั้งโรงแรมก็ฟื้นตัวกลับมาได้ดีเลย
พระเอกเลย ครับแล้วก็ บี เอ นะครับก็บวกเหมือนกันครับผมปิด สิบหกจุดเก้าศูนย์
ครับ
นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คาดกำไรทั้งปีก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับพลิกขาดทุนจากปีที่แล้วเนี่ย
อืม
สองพัน กว่าล้านเลยนะครับตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับแนะนำซื้อเหมือนกันตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งปรับมาเป็นซื้อได้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่าภาพรวมต่างๆมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าผู้โดยสารอะไรก็กลับมาดีตั๋วเองก็แพงขึ้นกว่าตอนก่อนโควิดแล้วก็ทุกอย่างเริ่มกลับสู่สภาพปกติก็ทั้ง airline ทั้งสองตัวก็แนะนำเป็นซื้อนะครับ
ครับแล้วพี่มนต์ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าถ้าสองตัวตอนนี้ต้อง ถ้าเอาจริงๆคือจะชอบ เอ เอ วี มากกว่าด้วยเรื่องที่จีนนี่แหละแต่ว่าก็มันก็มันก็ เป็นเหมือนกับเก็งเหมือนกันเก็งกำไรเหมือนกันเพราะว่าจีนมันยังไม่ได้กลับมาแบบเต็มที่แล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจจีนที่เราทราบกันช่วงนี้มีปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้กลับมาอย่างที่คาดกันที่เราคาดประมาณสักห้าล้านใช่ไหมก็อาจจะแบบเหลือสัก
อืม
สามถึงสี่ ล้านแต่ยังไงก็ตามมันก็โตขึ้นจากตอนก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแหละก็ถือว่าเป็นตัวที่มี
ครับ
upside น่าสนใจกว่า
ครับก็ถ้าข้อสังเกตเนี่ยดูจากราคาเนี่ย บี เอ นี่จะ
อืม
ขึ้นมาก่อนนะฮะส่วน
ครับ
เอ วี นี่ยังไม่ได้ทำ high เท่าไหร่ก็ถือว่าอาจจะเป็น laggard กว่า
ใช่ใช่
นะครับ ครับแล้วก็อันนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วก็เลื่อนต่อนะครับผมก็จะเป็นแผน ไอ พี โอ เอส ซี จี ซี บริษัทลูกของ เอส ซี ซี นะครับก็จะเป็นตัวธุรกิจปิโตร
อืมครับ ใช่
เคมีคอลของเขา
อืม
นะครับผมก็เดิมทีเนี่ยเลื่อนขอตลาดนะฮะถึงวันที่สี่ตุลาคมนะครับแต่ว่าสรุปก็ยังแจ้งว่าอาจจะยังไม่เหมาะนะครับก็บอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจนะฮะอาจจะไม่เหมาะในการที่จะ
อืม
ไอ พี โอ หุ้นที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้เข้ามาในตลาดแบบนี้นะครับแต่ก็ในในรายงานก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเลื่อนไปถึงวันไหนแต่ก็คิดว่าคงเลื่อนแล้วเลื่อนอีกกันต่อนะครับ
อืม ฮะก็เข้าใจว่าถ้าถ้าเลื่อนหลังจากสี่ตุลาเนี่ยต้องทำ filing ใหม่นะครับก็อาจจะต้องเรื่องเข้ามาใหม่ก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งไงยังไงอย่างเร็วตอนนี้ก็น่าจะเป็นปีหน้าแล้วล่ะ
อืม อืมครับเดี๋ยวขอทักทายแชทนิดนึงนะครับคุณลงทุนแมวนะครับคุณชัยณรงค์คุณลีนะครับผมก็พบกันจำจำหน้าได้นะครับผมจำชื่อได้นะครับแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดนะครับผมไม่รับคำร้อง
อืม
ที่ East Water ฟ้องกรมธนารักษ์นะครับประเด็นที่เรื่องประมูลนะครับไอตัวท่อส่งน้ำไปทางตะวันออกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปัจจัยลบแล้วกันนะครับผม
ครับ อืม อืม ใช่มันก็เป็นประเด็นมาสักพักแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน
ใช่
East Water เขาก็เหมือนเป็นเป็นจะเรียกว่าเป็น monopoly เลยก็ได้เป็นเจ้าหลักเลยที่แบบส่งน้ำในภาคตะวันออกแล้วก็เริ่มพอเริ่มมีคู่แข่งเข้ามาก็เหมือนกับมีเรื่องมีราวกันเล็กน้อยก็ฟ้องศาลกันอันนี้ก็พอศาลไม่รับไม่รับเนี่ยก็เหมือนกับ
ครับ
East Water เองก็จะต้องสูญเสีย market share ไประดับหนึ่งเหมือนกัน
อืมครับ ซึ่งในประมาณการเนี่ยก็คือหลังจากที่วงสยามก่อสร้างนะฮะชนะประมูลท่อตัวนี้เนี่ยก็คิดว่ายอดขายของ
อืม
East Water น้ำดิบเนี่ยก็จะลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่
นะครับตอนนี้คำแนะนำเป็นยังไงครับพี่หมู
เราก็แนะนำแค่ถือนะครับเป้าอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมี downside ได้อีกนะครับเพราะว่าโดยภาพเนี่ยพอมันมีคู่แข่งเข้ามาเนี่ยเรื่องสถานการณ์ที่เมื่อก่อนบริษัทเคยแบบเหมือนเป็นคนเดียวเนี่ยมันก็เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วกังวลอาจจะมีอนาคตจะมีสองรายที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรเข้ามาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ก็เรียกว่าเป็น downside ที่ East Water อ่าน่าจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกหรือบางที่เขาเจอเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นภาพที่ตอนนี้ก็คงจะยังไม่ได้นำให้เข้าไปนะครับ
อืม ครับก็อันนี้ก็จะเป็น scenario analysis นะครับผมคือกรณีดีสุดอันบนเนี่ยก็คือว่าเอ่อ
ครับ
จะยังได้รายได้ที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมแต่ว่ากรณีที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คือตัว
อืมใช่
base case ตัวตรงกลางนะครับก็คือรายได้เนี่ยลดลง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อเอามาโชว์ให้ดูนะครับว่ากำไรจะลดลงประมาณไหนละกันนะครับ
ครับ อืม ซึ่ง worst case เนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า worst case จะแบบหายไปเลยในส่วนที่ฟ้องร้องกันเนี่ยเรียกว่าไม่ได้หายแค่ห้าสิบนะหายแค่หายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเหลือแค่ สี่จุดเจ็ด บาทนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามันก็มีdownside พวกนี้ที่อาจจะเป็นเรียกว่ารบกวนตัวนี้อยู่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะถ้าไม่มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็อาจจะต้องยังต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงก็เป็นแค่โฮนะครับ
ครับ